เนี่ยก็จะมีมอเตอร์เวย์เอา M81 ก่อนแล้วกันนะฮะ M81 เนี่ยก็เป็นนโยบายหนึ่งของผมที่จะเร่งรัดให้เร่งนะครับเก็บความเรียบร้อยในส่วนที่เหลือนะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็มอบนโยบายว่าอยากให้กรมทางหลวงเนี่ยเปิดให้บริการเต็มรูปแบบภายในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ก็คือภายใน4เดือนในเทอมที่ท่านอยู่เนี่ยนะครับก็กำหนดเป้าหมายให้กรมทางเปิดเต็มรูปแบบคำว่าเต็มรูปแบบนะฮะคำว่าเต็มรูปแบบของกรมทางหลวงคือ1เก็บตังค์2วิ่งได้120 3รถทุกประเภทใช้ได้7วัน24ชั่วโมงนี่คือนิยามของการเปิดเต็มรูปแบบ นะครับนี่คือนิยามของการเปิดเต็มรูปแบบนะครับ1เก็บตังค์นะฮะ2รถใช้ได้ทุกประเภทวิ่ง120นะครับวิ่ง120ไม่ใช่วิ่ง80วิ่ง80คือสาเหตุที่เราวิ่ง80ที่นักข่าวคงทราบอยู่แล้วเพราะเนื่องจากทางมันยังมีการก่อสร้างอยู่เราไม่อยากให้รถใช้ความเร็วจนมากจนเกินไป นะครับ ก็ M81 เนี่ยก็คิดว่าดูจากความพร้อมแล้วคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับตามนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีท่านมอบให้ว่าเราจะเปิด เต็มรูปแบบเนี่ยภายในเดือนมกราคม 2569 นะครับ อาจจะถามว่าแล้ว ตุลาคม ตามที่เคยมีข่าวจะเปิดไหมนะครับภายในเดือนตุลาคมเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการ ขยายการทดลองให้บริการเพิ่มเติมนะครับภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ว่ากำหนดการเนี่ยเดี๋ยวจะคงผมขออนุญาตนี้ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านรัฐมนตรีนำเรียนท่านปลัดก่อนนะครับแล้วหากกรมทางจะมีการ ขยาย คำว่าขยายคือเพิ่มเติมการเปิดให้บริการเช่นจะเปิดครบ8ด่านเมื่อไหร่ หรือจะเปิดแบบเปิดถาวรอย่างช่วงปากช่องไปโคราชเมื่อไหร่นั้นเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตพี่ๆนักข่าวนะครับว่าขอให้รอ การสื่อสารจากกรมทางหลวงเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ จากกรมทางหลวงช่องทางเดียวเท่านั้นเพราะว่าพวกเราก็ต้องนำเรียนผู้บริหารก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้ในส่วนของ M81 นะครับ M82 ก็ตามที่ ท่านปลัดท่านได้ บอกพี่ๆผู้สื่อข่าวไปนะครับ M82 เนี่ยภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับตามแผนก็คือจะมีการเปิดให้บริการจากวงแหวนใต้นะฮะวิ่งและสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าทางยกระดับ M82 ไปลงตรงเอกชัยได้เลยนะครับระยะทางช่วงวิ่งบนพระราม 2 ประมาณ 8.3 กิโลเมตรนะครับทั้ง2ทิศทางทั้งขาออกกรุงเทพมหานครเลี้ยวซ้ายวงแหวนใต้ลงเอกชัย ขาเข้าวิ่งจากเอกชัยแล้วก็เลี้ยวเข้าวงแหวนใต้ไปลงสุขสวัสดิ์พระประแดงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรลงสุขุมวิทศรีนครินทร์บางนาตราดได้นะครับก็ภายในเดือนตุลาคมนี้ก็ตอนนี้จริงกรมทางเราผมพูดได้เลยว่ากรมทางเราเสร็จหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้เรา ด่านของการพิเศษก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะการพิเศษต้องทำระบบด่านซึ่งผมก็ได้ บอกให้ทางกองการพิเศษดอนเมืองเนี่ยเร่งประสานงานกับการพิเศษเพราะว่าจะต้องมีการ จูนข้อมูลระบบเก็บเงินกันนิดนึงนะฮะว่าเดือนตุลาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทางวงแหวนใต้ช่วงที่มันเชื่อมอ่ะเป็นของกรมทาง แต่เราจ้างการพิเศษเก็บเงินให้นะครับแต่การพิเศษเขาเลยเป็นคนทำด่านด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ทีมงานก็คงคุยกันคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร นะครับอันนี้คือ M82 ส่วน M6 นะฮะ M6 เนี่ยก็จะ อย่างที่ท่านปลัดท่านได้บอกไปนะครับท่านรัฐมนตรีท่านก็ให้นโยบายซึ่งตอนนี้ทีมงานทางทลเนี่ยนะฮะบริษัทก่อสร้างสหทางนะเนี่ยก็ต้องท่านพี่มณิษฐ์นะฮะยังอยู่ มีอยู่นู่นนะฮะ ก็M6 เนี่ย เป้าหมายของกรมเราตอนนี้นะฮะต้องบอกนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเพราะถ้าเสร็จจะเปิดแล้วนะฮะแต่มันยังไม่เสร็จนะฮะเป้าหมายปีใหม่ก็คือ จาก กรุงเทพตรงบางปะอินเนี่ย ถึงปากช่องเนี่ย จะเร่งมือทำให้เสร็จและวิ่งได้หนึ่งทิศทางตลอดทางจากกรุงเทพถึงปากช่อง นะครับหนึ่งทิศทางสำหรับวันขาออกก็วิ่งไปหนึ่งทิศแต่อาจจะสลับซ้ายขวาอะไรเดี๋ยวกรมทางก็จะจัดจราจรให้ปลอดภัย นะครับเพราะมันอาจต้องมีวิ่งซ้ายสลับขวาอะไรบ้างแต่พูดง่ายๆคือวิ่งหนึ่งทิศนะครับขาไปแล้วขากลับก็จะวิ่งอีกหนึ่งทิศแต่ตรงปากช่องโคราชนี่วิ่งสองทิศอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าพูดง่ายๆคือว่าเป้าหมายกรมทางคือปีใหม่เนี่ยจะวิ่งจากบางปะอิน ยาวไปลง โคราชได้เลย นะครับ จุดพักรถต่างๆชั่วคราวเดี๋ยวก็คงจะมีการเตรียมพวก มีพวกห้องน้ำชั่วคราวอะไรเพื่อรองรับไว้บ้างแต่ปั๊มน้ำมันยังไม่มีนะฮะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับการเร่งรัดการประมูล Rest Area เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับก็มีความคืบหน้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของกรมทางก็สำหรับ M6 ก็ จะประมาณนี้นะครับ